กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางที่ฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันศุกร์ ที่25เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2568 วันนี้ตรงกับแฮม 13 ค่ำเดือน 7 เหนือนะเจ้า วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอู้จากกันทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงาน ราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า ข่าวแรกในวันนี้ก็เป็นข่าวสาร ในเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็นายกเทศมนตรี ซึ่ง ก็มีวิธีการในเรื่องของขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้งนะเจ้าเอามา บอกกล่าวเล่าสู่กันฟังนะเจ้าสำหรับวิธีการง่ายๆในการลงคะแนนเลือกตั้งนะเจ้าก็คืออันดับแรกท่านจะต้องตรวจสอบรายชื่อนะเจ้าการตรวจสอบรายชื่อแล้วก็ลำดับที่อยู่จากบัญชีรายชื่อที่ได้มีการประกาศไว้ บริเวณหน้าที่เลือกตั้งของท่านเองนะเจ้า หลังจากนั้นท่านยื่นแสดงหลักฐานเพื่อเป็นการยื่นแสดง ตนนะเจ้าซึ่งแสดงหลักฐานอย่างเช่นบัตรประจำตัวประชาชน บัตรหรือว่าหลักฐานอื่นตีตังราชการหรือว่าหน่วยงานของรัฐออกคือมีหูปถ่ายมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะเจ้าหรือว่าหลักฐานอื่นใดตี มีลายมือชื่อ ของท่านอยู่ในบัญชีรายชื่อนะเจ้าแล้วก็พิมพ์ลายมือชื่อหลังจากนั้นเราจะได้รับบัตรเลือกตั้งอยู่2ใบด้วยกันนะเจ้าซึ่งก็มีการลงลายมือชื่อแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือลงตีต้นขั้วบัตร เลือกตั้งก็คือทั้งบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีแล้วก็บัตรเลือกตั้งสท.นะเจ้าก็เป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบ หลังจากที่ได้บัตรเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการทำเครื่องหมายกากบาทนะเจ้าเข้าคูหาลงคะแนนทำเครื่องหมายกากบาท ลงในช่องทำเครื่องหมายนะเจ้าซึ่ง ท่านสามารถที่จะเลือกบัตรหรือว่าเบอร์ที่ท่านต้องการได้เลยโดยวิธีการกากบาทนะเจ้าพอ ลงคะแนนโดยวิธีการกากบาทเรียบร้อยแล้วก็หย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเองนะเจ้านำบัตรเลือกตั้งตีพับเรียบร้อยแล้วหย่อนลงไปในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเองนะเจ้าอันนี้ก็เป็นขั้นตอนในเรื่องของการลงคะแนนเลือกตั้งนะเจ้า สำหรับแหมเรื่องนึงก็เป็นเรื่องของการทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่น ห้ามนะเจ้าห้ามบ่หื้อผู้ใด ซึ่งฮู้อยู่แล้วว่าตัวเก่าเป็นผู้บ่มีสิทธิ์เลือกตั้ง พยายามที่จะออกเสียงลงคะแนนหรือว่าออกเสียงเลือกตั้งนั่นเองนะเจ้า ห้ามบ่หื้อผู้ใด จงใจกระทำด้วยประการใดๆหื้อบัตรเลือกตั้งตี้ตนได้รับจากกปน.ชำรุด หรือว่าเสียหาย หรือทำให้เป็นบัตรเสียหรือกระทำด้วยการใดๆก็ตามนะเจ้าตีทำให้ บัตรใจบ่ได้นะเจ้า ห้ามบ่ฮื้อผู้ใดซึ่งบ่ได้มีสัญชาติไทยเข้ามามีส่วนช่วยเหลือในการเลือกตั้ง แล้วก็ผู้ใดตีมีการขายจำหน่ายจ่ายแจกหรือว่าจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้งระหว่างเวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง1วันจนถึง 18 นาฬิกาของวันเลือกตั้งนะเจ้า ห้ามบ่ฮื้อผู้ใดใช้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ใดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งเพื่อให้เห็นเป็นเครื่องหมายลงคะแนนในคูหาเลือกตั้ง ห้ามบ่ฮื้อผู้ใดหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการใดๆอันเป็นคุณหรือว่าเป็นโทษแก่ผู้สมัครนะเจ้านับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง1วันจนถึงวันสิ้นสุดวันเลือกตั้งนะเจ้าแล้วก็ห้ามบ่ให้ผู้ใดเล่นหรือว่าจัดให้มีการพนันขันต่อใดๆเกี่ยวกับผลของการเลือกตั้งและห้ามผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเรียกรับหรือยอมจะรับเงินทรัพย์สินหรือว่าประโยชน์อื่นใดด้วยตัวเองหรือผู้อื่นเพื่อลงคะแนนเลือกตั้งหรือบ่เลือกผู้สมัครใดหรืองดเว้นบ่ลงคะแนนให้กับผู้สมัครใดนะเจ้าก็เป็นในเรื่องของขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้งแล้วก็การทำความผิดกฎหมายในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นนะเจ้าก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ การ เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็นายกเทศมนตรีนะเจ้าก็เอาความรู้มาฝากพ่อแม่พี่น้องกันนะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าเป็นข่าว จากศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองละปูนนะเจ้าก็เป็นการประกาศศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองละปูนในเรื่องของการรับสมัครนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช 2568 ประจำภาคเรียนที่ 1นะเจ้า การรับสมัครนักเรียนแล้วก็ลงทะเบียนเรียนการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ในระดับของการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้นแล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายนะเจ้าท่านที่สนใจอยากจะสมัครแล้วก็ลงทะเบียนเรียนสามารถนำหลักฐานพร้อมกับใบสมัครนะเจ้าซึ่งได้แก่สำเนา วุฒิการศึกษา1ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนจำนวน1ชุดสำเนาทะเบียนบ้านจำนวน1ชุด รูปถ่ายขนาด 1.5 นิ้ว ตีสวมใส่ชุดนักศึกษาจำนวน2ใบนะเจ้าแล้วก็หลักฐานอื่นๆอย่างเช่นใบเปลี่ยนชื่อสกุลใบหย่าทะเบียนสมรสจำนวน1ชุดถ้ามีนะเจ้าโดยท่านสามารถที่จะมาลงทะเบียนได้ตีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ในระดับอำเภอเมืองลำพูน หรือในระดับตำบลนะเจ้าซึ่งในส่วนของพื้นที่ตำบลบ้านกลางเฮาก็เปิดรับสมัครอยู่ที่อาคารทรงไทยศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีของเทศบาลตำบลบ้านกลางหมายเลขโทรศัพท์ 086 197 5361 และ 082 965 0468 นะเจ้าซึ่งในเรื่องของระยะเวลาการรับสมัครแล้วก็การลงทะเบียนท่านสามารถที่จะสมัครได้ตลอดทั้งปีการศึกษานะเจ้าแล้วก็ลงทะเบียนนักศึกษาตั้งแต่วันที่1เมษายนจนถึงวันที่30เมษายน2568หรือในเรื่องของการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาผ่านทางออนไลน์ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปกรอกแบบฟอร์มสมัครเรียนออนไลน์ได้นะเจ้าในลิงก์ของ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลำพูนได้นะเจ้าก็ถือว่าเป็นแหมช่องทางหนึ่งในเรื่องของการรับสมัครนักศึกษานะเจ้าของตังกศน.นะเจ้า มาฟังข่าวจาก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกส.อำเภอเมืองลำพูนอำเภอบันทินะเจ้าก็แจ้งประชาสัมพันธ์มาในเรื่องของ การจัดประชุมสามัญใหญ่ประจำปี 2568 เพื่อรายงานผลการดำเนินงานในห้วงปี 2567 นะเจ้าซึ่งก็จะจัดขึ้นใน วันนี้นะเจ้าวันศุกร์ที่25เมษายน เวลาประมาณบ่ายโมงจนถึง4โมงแลง ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนนะเจ้าซึ่งทางสมาคมก็แจ้งประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้กับ สมาชิก ฌาปนกิจสงเคราะห์ของลูกค้าธกส.อำเภอเมืองลำพูนแล้วก็อำเภอบันทิ ได้รับทราบในเรื่องของการประชุมรายงานผลการดำเนินงานในรอบปีในวันศุกร์ที่25เมษายนปีพุทธศักราช2568เวลาบ่ายโมงจนถึง4โมงที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูนนะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าก็เป็นข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา ได้มีการออกประกาศในเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่1นะเจ้ามีผลกระทบในห้วงวันที่26ถึง29เมษายน 2568 ในช่วงวันที่ 26 ถึง 29 เมษายนนะเจ้าบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก มีฝนตกหนักในบางพื้นที่รวมจนถึงมีฟ้าผ่านะเจ้าซึ่ง อาจจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะเจ้าก็ทำให้ บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศร้อนจนถึงร้อนจัดนะเจ้าดังนั้นก็แจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าวเพื่อระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ หลีกเลี่ยงในเรื่องของการเดินทาง ผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะเจ้าโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำ มีข้อจำกัดในเรื่องของการระบายน้ำแล้วก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นนะเจ้าดังนั้นก็จะทำให้การเดินทางสัญจรไปมา บ่สะดวกแล้วก็ควรจะอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ บ่ควรอยู่นะเจ้าบ่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างหรือว่าป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรง สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะเจ้าก็ควรจะ เตรียมความพร้อมในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลของท่านนะเจ้าเตรียมในเรื่องของการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็สัตว์เลี้ยงของท่านตยนะเจ้าดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างอี้เอาไว้ตยนะเจ้าซึ่งในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนวางแผนการใช้ชีวิตการเดินทางใน ช่วงเวลาดังกล่าวก็คือในช่วงระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 เมษายน 2568 แล้วก็ติดตามประกาศนะเจ้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็สามารถติดตามข้อมูลได้ที่ เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาหมายเลขโทรศัพท์ 023994012 หรือ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะเจ้า ก่อนที่จะลากันไปในวันนี้ก็มีข่าวจากกรมป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยนะเจ้าก็จะได้มีการปักหมุดวันทดสอบแจ้งเตือน Cell Broadcast นะเจ้าซึ่งก็ แจ้งพ่อแม่พี่น้องคือเตรียมตัวคือพร้อมแล้วก็ จะมีการเคาะวันทดสอบในเรื่องของการส่งข้อความแจ้งเตือนผ่าน Cell Broadcast ใน3ระดับด้วยกันนะเจ้าก็คือในวันที่2 7และ13พฤษภาคม2568นะเจ้าวันที่2วันที่7และวันที่13พฤษภาคม ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ตามแผนการทดสอบนี้ท่านจะได้รับข้อความทดสอบการแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือทั้งในรูปแบบเสียงเตือนหรือว่าข้อความบนหน้าจอของท่านนะเจ้า ในวันศุกร์ที่2พฤษภาคม เวลาบ่ายโมงจะเป็นการทดสอบในระดับเล็ก ก็คือภายในอาคาร ใน5พื้นที่ด้วยกันนะเจ้าได้แก่บริเวณ ศาลากลางจังหวัดเชียงราย ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีศาลากลางจังหวัดสงขลาและ อาคารศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ80พรรษา5 ธันวาคม 2550บริเวณอาคาร A และอาคาร B ของกรุงเทพมหานครนะเจ้า วันพุธที่7พฤษภาคมเวลาประมาณบ่ายโมงจะเป็นการทดสอบในระยะกลางนะเจ้าก็คือเป็นในระดับอำเภอใน5พื้นที่ด้วยกันนะเจ้าประกอบไปด้วยอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปาง อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเขตดินแดงกรุงเทพมหานครนะเจ้าแล้วก็ในวันอังคารที่13พฤษภาคมเวลาบ่ายโมงจะเป็นการทดสอบระดับใหญ่ก็คือในระดับจังหวัดใน5พื้นที่นะเจ้าประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดอุดรธานีพระนครศรีอยุธยา นครศรีธรรมราชนะเจ้าแล้วก็กรุงเทพมหานครนะเจ้าก็เป็นในเรื่องของการทดสอบส่งข้อความแจ้งเตือน Cell Broadcast ใน3ระดับนะเจ้าในห่วงระหว่างวันที่2 7และ13พฤษภาคม2568จากกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยได้คือท่านได้รับทราบโดยทั่วถึงกันนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้วต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง